เรามาชิมกันดีกว่า ต่างกันจริงๆ
PARAGON Coffee Brewer เป็นตัวช่วยในการสกัดกาแฟแบบ pour over ทุกรูปแบบที่จะดึงเอากลิ่น และเก็บความหอมของกาแฟเอาไว้ให้นานขึ้นมาถึง 40%ทำให้เราได้รสชาติกาแฟที่ดีกว่าเดิม PARAGON Coffee Brewer มาในรูปแบบของ Chilling Rock ที่มีดีไซน์โดดเด่น ใช้งานง่าย ตัว Chilling Rock ทำมาจาก Stainless Steel เคลือบไทเทเนียม และเมื่อเราเอาตัว Chilling Rock ออกจากช่องฟรีซของเหลวที่อยู่ข้างในจะช่วยรักษาความเย็นของ Chilling Rock เอาไว้ทำให้เราใช้งานได้นานขึ้น แถมยังมาพร้อม adjustable height ฐานรองที่ปรับระดับความสูงได้ถึง 3 แบบ ที่จะช่วยให้ใช้งานง่าย และพอดีกับทุกอุปกรณ์การชง และเมื่อใช้งานเสร็จแล้ว ยังเลื่อนไปด้านข้างได้อีกด้วย ด้วยนวัตกรรมของ PARAGON Coffee Brewer นี้ เมื่อเปรียบเทียบกับการชงกาแฟแบบปกติแล้ว จะช่วยให้กาแฟของเรามีความหอม และได้รสสัมผัสที่มากขึ้นนั่นเองค่ะ โดย PARAGON Coffee Brewer เป็นอีกหนึ่งไอเทมจากแบรนด์ Nucleus ประเทศออสเตรเลีย ตัว PARAGON ได้ถูกออกแบบโดยทีมนักวิจัยจากสวิตเซอร์แลนด์ และทีมบาริสต้าระดับแชมป์โลก ซึ่งนำโดยซาซาเซสติก และคุณซาซาเองก็เคยใช้ PARAGON Coffee Brewer แข่งในเวที Australian Brewers Cup Champion 2022 จนคว้าอันดับ 2 ของประเทศมาได้นั่นเอง
แล้ววันนี้บุญน่าจะมาทดลองตัว PARAGON Coffee Brewer นะคะ ด้วยการที่บุญน่าจะมาดริปเทียบกันนะคะ ระหว่าง PARAGON ที่ใช้ตัว Chilling Rock กับตัว PARAGON Coffee Brewer ที่ไม่มี Chilling Rock นะคะบุญน่าอยากจะรู้มากๆเลยนะคะว่ามันจะต่างกันมากไหม และกาแฟที่บุญน่าจะใช้ในการ experiment อันนี้นะคะ เป็นกาแฟ blend ใหม่ของ Bluekoff ตัว Ringo Ame อะค่ะ เป็น seasonal blend ตัวใหม่ แล้วก็เราจะลองใช้ดูเปรียบเทียบกันดูนะคะว่าระหว่างชงกับ Chilling Rock กับไม่ใช้ Chilling Rock ของ PARAGON Coffee Brewer จะเป็นยังไง
วันนี้นะคะบุญนาจะชงกาแฟด้วยกาแฟ Ringo Ame ซึ่งมี tasting note เป็น nutty chocolate green apple และ nutmeg ด้วย ratio 1 ต่อ 15.5 ใช้เมล็ดกาแฟ 18 กรัม และบดกาแฟด้วย grind size ระดับ drip และใช้น้ำอุณหภูมิที่ 91 องศา ก่อนอื่นเลยบุญนาจะตัดปลายกระดาษกรองออกเล็กน้อย เพื่อเวลาที่บุญนาดริป น้ำกาแฟจะได้ไหลลงตรงกลางของ Chilling Rock ได้พอดี เริ่มจากเทน้ำครั้งที่ 1 ไปที่ 50 กรัม รอจนถึง 30 วินาที ครั้งที่ 2 เทน้ำไปที่ 70 กรัม รอจนตาชั่งโชว์น้ำหนักที่ 120 กรัม จากนั้นก็รอจนถึง 50 วินาที แล้วดัน Chilling Rock ออกไปข้างๆ แล้วในการเทน้ำครั้งที่ 3 นี่เอง ที่เราจะต้องเทน้ำด้วยน้ำหนักแรงขึ้นในช่วงแรก แล้วเทเบาลงในตอนท้ายอีกประมาณ 100 กรัม จนได้น้ำหนักครบ 220 กรัม ส่วนการเทน้ำในครั้งที่ 4 ให้เทเบาๆ อีก 60 กรัม เพื่อไม่ให้เอาความขมของกาแฟออกมานั่นเอง
รวมเป็น 280 กรัม
จากนั้นรอจนครบ 2 นาที แล้วยก dripper ออก
โอเค เรามาชิมกันดีกว่า รสชาติที่ได้มานะคะ จากการใช้ตัว Chilling Rock ก็คือ bright มีความเปรี้ยวผลไม้ มีช็อกโกแลต รู้สึกว่าเหมือนรสชาติมันขยาย แต่ถ้าเป็นฟิลเตอร์อย่างเดียวอะค่ะ แบบไม่ใช้ Chilling Rock รสชาติก็จะมีแบบเข้มข้น fruity ไม่ค่อยออกมามันรู้สึกว่าอันนี้น่าสนใจมากอะค่ะ มันก็เพิ่มความแบบน่าสนใจของกาแฟออกมาอีก ถ้าถามว่าจำเป็นไหมมันรู้สึกว่าจำเป็นจริงๆ <laughs> มันทำให้แบบการชงกาแฟมันมีอีกด้านหนึ่งนะคะ ที่บูน่ายังไม่เคยลองมาก่อนนะคะ เราชอบมาก ว้าว ถ้าสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้ทุกช่องทางของ Bluekoff นะคะ หรือว่าถ้าอยากจะมาลองเล่น Paragon Coffee Brewer ก็สามารถมาเล่นได้ที่โชว์รูม Bluekoff นะคะ ส่วนบูน่าก็คือเอากลับบ้าน เพราะว่าชอบจริงๆ แล้วก็เอาอันนี้ไปใส่เครื่องดื่มอย่างอื่นก็ได้นะคะ เครื่องดื่มแบบสดชื่นสดชื่น น่าจะ work นะ